もっと早く君の場所へ祈る声がこだまし続ける。痛みこらえ進む意味を探す。今加速してく。
พี่พูดก่อนเลยพี่
สวัสดีครับขอรายการพบกับผู้พิง P P จุด P จุดนะครับผม
แล้วอยู่กับรายการ AL Gamer TH นะฮะนี่ผมเราจะมาเล่นกันต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ คือผมมาถ่ายที่บ้านพี่ภูพิงนะเนื่องจากว่าจะดูบ้านพี่เกเขานะฮะ
ไปเลย
แล้วมาดูบ้านผมเลยนะผมว่าบ้านผมอัพเกรดไปถึงไหนนะผมบ้านผมเนี่ยวะ
ทุเรศมากเลยครับ
นี่ผมมีกระจกเพิ่มมานะผม
โดยจากกระจกที่ผมให้เขาไปนะครับ
เราจะมาลงน้ำกันต่อเลยนะฮะไปพี่เล่นน้ำ
นี่เอาบล็อกแดงไปต่อบ้านให้เสร็จก่อนไหม
พี่มีให้ผมมาละพี่
มี
ขอดิเนี่ยขอหน่อย โยนมาเลยพี่
เดี๋ยวนะ
เผาแม่งเผาแม่ง
เอากี่บล็อกดีนะ
เผาแม่ง
นับก่อนมีกี่บล็อก
เผาแม่งเผาแม่ง
หนึ่ง
เผาแม่งเผาแม่ง
สองให้ไปครึ่งหนึ่งแล้วกัน
ไหนอะ มันน่าเป็นหมดไม่ใช่พี่ แล้วรองเท้าใครเมื่อกี้ รองเท้าใครวะ
นี่เอาไป10 อันพอนี่
ให้โคตรจะเยอะเลยพี่
นี่หรอครับให้จากมงกุฎ จากคลิปที่แล้ว
เอาลกกะลา
ได้
แล้วยิงกุย ยิงกุย
เอาระเบิดไปกิน
ไม่บึ้มอ่ะบ้านผมถึกทนทาน
เฮ้ย บึ้มทะลุข้างล่างถึงข้างล่างเฉยเลย
พี่เห็นเหรอ
เนี่ย เนี่ยเห็นปะ
ผมไม่เห็นอ่ะผมไม่เห็น
เนี่ยเห็นปะมันทะลุ
ผมไม่เห็น
พี่เก็บของแล้ว
ขาระเบิดไปหนึ่ง
ไม่ถึงไอ้ตรงนี้มันยังเป็นไอ้ที่กั้นอยู่แต่ข้างล่างเนี่ยที่ขุดโอ้โหเป็นรูเลย
เอาหนึ่งพี่ขาระเบิดไปหนึ่งไปพี่ลุยต่อไป เราจะไปหาเพชรกันต่อนะเพชรเดมอนนะเดมอนเพชรมีน้อยช่วงนี้
บ้านเราบ้านภาษาเราอย่างกับหัวอุจิ
ไปผมเดินทางกันต่อได้เดินมาเดินมา
ดี เฮ้ย
พี่
เน้งมาอยู่ตรงนี้ก่อนเน้งมาอยู่ตรงนี้ก่อน
มีอะไร
โอเค
เพื่อ
<laughs> เอ้ยจะเกือบปิดข้างบนนะออกไม่ได้แน่
บึ้มทิ้งแม่งเลย
เฮ้ยนันเจียนอะไรวะถูกเคลียร์ไปแล้ว
เฮ้ยพี่เจอเหยื่อพี่เจอเหยื่อ
ไปปราสาทเลยเปล่า
เจอเหยื่อเจอเหยื่อ
นู่นปราสาทตรงไปข้างล่างตรงนู้นเลย
เจอเหยื่อพี่คิวเหยื่อกันดิเฮ้ย
โหช่าง นี่ อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว
ประสาทมันโดนเคลียร์หรอ
ตรงไปเลย ตรงไปเลย
ลงก่อน
อันนี้อย่าไปเข้า
อู้แหละ เข้าก่อนดิเอาพี่ผมเข้ามาแล้วอะ
เอาเข้าไปทำไมนั่นเคลียร์ไปแล้ว
เคลียร์แล้วอะ
พี่จะพาปราสาท ข้างหน้านี่ไง
คงไม่ทันนะพี่
เนี่ยปราสาทชิค
ไหนพี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมวาร์ปไปแป๊บนึง
ของ ว้ามาเลย ว้ามาเลยว้า
วาร์ปเนี่ยเนี่ย เอาวางมาเนี่ยนะโอ้ยปราสาทหัวควายนี่หรอเคยมาแล้วเนี่ย
<coughs> เอ้ยอยากได้น้ำช็อกโกแลตอะ
1 2 3 4 4จังก็พอแล้ว พี่
ทางเข้าอยู่ไหน
ถ้าพี่หาทางเข้าดันเจียนไม่เจอพี่ต้องบึ้มทิ้งใช่ไหม
นี่ไงทางเข้า
บึ้ม ยังหาไม่เจอเลย
นี่ทางเข้า
นี่ไหนอะ
นี่ กลับมาทางเดิม ไปไหนอะ
ทำไมกูวางไม่ได้วะอ๋อมันอยู่ในดันเจียน
นี่ไงตรงนี้เอง
เอ้า แล้วกูเดินวนแล้วแบบว่า
จะไปเที่ยวโลกโลกว้าย
กับดักหัวควายมาก
โอ้ลืมไปพี่เกตไฟ
โอ้
โอ้
เฮ้ยมันบล็อกหายนี่ว่ะ
ไงเอ้า เออว่ะแล้วมาตรงนั้นทำไม นี่ทางนี้ทางนี้
ตัวกูสัตว์ยิงทิ้ง
เอ้ย
ขวางทางว่ะเอ้ย ปื้มทิ้งเลยอุ้ยเจอหนึ่งตัวพี่1 EA
เห็นแล้วพี่กำลังโดนล่า
ผมยิงฟรีผมยิงฟรี
เลือดใกล้หมด ยิงมันยิงมัน
ไม่ดับของให้ด้วยตาย
เฮ้ยของแรก โอ้โหพี่มาอย่างไว
มีของแรดอ่ะผมไม่เห็นนะ
ก็มันแยกกันไงนี่ชั้นสองอยู่นี่
เดี๋ยวแหมรู้ดีแต่นะมึงอย่างนี้
เอ้าโอ้
พี่เป็นอะไรกับไฟเนี่ย ไฟมันน่ารักจะตายพี่โอ้บอสพี่บอสช่วยด้วย
ไม่รู้
help me please
บอสเลยเหรอ ยิงมันไปเลย
บึ้มได้ปะเนี่ย โอ้บึ้มบึ้มบึ้มรีแลกเลย โอ้โอ้โอ้แหลกอ้าวใครบึ้มทิ้งวะเนี่ยเอากูบึ้มนี่หว่าโทษ
โอ้ ไปกิน
อีผมแหลกกับพี่ผมแหลกว่ะโอ้ผมแหลกแหลก ฟิล์มตกจอย
โอ้
อ๋อ
เออ
โนโนโนจะไม่รอดอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ใช่บอสแท้นะ
บัดปลอม
อันนี้เป็นแค่ที่หนึ่งเฉย
ใครบึ้มมันเนี่ยโอ้โหเป็นรอยเนี่ยเอากูนี่หว่าโทษ
ๆพี่เอง
กูด้วย
เอาพี่ก็บึ้มช่วย
นั่นแหละ
นี่ยังมี
โอ้แหลกแหลกมันพี่ทำอะไรอยู่
โอ้ยจะตายว่ะ
มันตัวปลอม อ๋อผมจะทางขึ้นแล้วพี่
เนี่ยนั่นแหละ
เอาโดดว่าว
นี่ไงบอสจริง
โอ้โห
เป็นเค้กเลย
ตัวก็ใหญ่ เอ้ามันก็มีทางขึ้นดีๆให้เราเหอะไปขึ้นท่ายากอีก ฉลาดน้อยนะมึงเนี่ย
เอาไปไหนอะ
มันมีทางขึ้นดีๆอยู่หาไม่เจอ
อยู่บน คือมาดิไปไหนอะ
พี่ทางขึ้นดีๆอยู่หาไม่เจอ บึ้มบึ้มแม่งเลยเปิดทางเลยสัส
เอ้า
สวัสดีเพื่อน
ทางลงก็มีไม่ลง
ผมสายโหดนี่พี่
ว่าไปเนี่ย
ไอพี่ผมมังกรผมเริ่มมันสีแดงแล้วมังกรผมอะ ดูดิ
เห็นแล้วเออว่ะเป็นสีแดงแล้วนี่ว่ะครับพี่
ตอนแรกมันจะเป็นสีเทาธรรมดา
เขียวเออสี แบบขี้
ชนะผมใกล้ใกล้แล้วพี่ อุ้ย พี่ผมจะตายแล้วขวดเลือดหมด
อยู่ยิงอยู่
ขวดเลือดหมด โอ้
โอ้ใช้ฟุ่มเฟือยว่ะ บอกต้องใช้กระโดด
ต้องบินหลบ พี่แหละ
แหลกว่ะ
ต้องเราเป็นมังกรก่อนนะเอ้ยจะตายแล้วพี่ มีเลือดไหมพี่มีเลือดไหม
ไปเรื่อย
กำลังสู้จำอยู่ มังกรเลยมังกรมังกรแล้ว
ๆก็ตาย
เอ้าพี่เคลียร์มันแล้วพี่เคลียร์มันอ่ะจะตายแล้ว เดี๋ยวดีแบบ ดีแบบ
เดี๋ยวอยู่ครับ
ดีแบบ แหมนี่คือปัญหาอันใหญ่นะขวดเลือดหมด
อืมอืม
พี่เคลียร์มันเลยพี่พี่ พี่
ดู
พี่ พี่กูเหลือ100 พี่กูเหลือ100พี่กูเหลือ200พี่กูเหลือ 100 พี่อ้าวกูตายยากจังวะเอ้าทำไมกูตายยากจังวะ
โอ้ เฮ้ยใหญ่ ไปบวกกับมันไปบวกกับมัน
ขึ้นอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยเอ้ยโอ้มันก็วิ่งไปวิ่งมา <laughs> นี่น่าจะเป็น
เฮ้ยมังกรผมเล่นมาสีแดงแล้วพี่
เออ
พี่ผมว่ากลับบ้านเถอะพี่
ปวดจังเลย
บ้านเถอะพี่
เปลี่ยนชุดได้แล้วมั้ง
กลับบ้านเถอะพี่ โหแต่ขากันนี่อันตรายเหมือนกันเนี่ย
พี่ได้เค้กเอามาทำอะไรก็ไม่รู้
อ๋อมันจะค้าอะไรบางอย่างได้อาจารย์พี่
อ้าวพี่แหลกว่ะ
แล้วบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
เออวางมาละ
ว่าหมาใครพี่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านนอกดีนะที่เรียกผม รีเจน300%
โอ้
โอ้ชิดแล้วชิบหายแล้วอ๋อเหลือ10เหลือ10ยังไงอ๋อยังรอดอยู่
โอ้
เหลือ10ยังรอดอยู่
มาพี่วาร์ปมาเนี่ยขุดเหมืองเออนั่นไงแร่แร่ทำระเบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บึ้มก็ได้เนี่ย
โอ้เยอะเยอะ
เนี่ย เหลือสีแดงต้องการมาดีเลย ช่วยพี่คนละไม้คนละมือพี่
โอ้โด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 
เขาเรียกว่าคนขี้เกียจขุดนะเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
พี่เก็บขุด
เรียบร้อยนะ
เอ้ยพี่ต้องการสีม่วงนี่ไงหินแดง
ช่วย
นี่ไงไงแดงเต็มอ่ะ
พอแล้วพี่ผมต้องการสีเหลืองแทนแล้วพี่
ด้วยความที่รวยระเบิด
ผมต้องการสีเหลืองแล้วพี่
สีเหลืองเหรอไม่ให้
โนพี่ เฮ้ยแล้วบ้านอยู่ไหนวะจะสร้างเอาจะบ้านพูดถึงจะบ้านเลย ขอแล้วกันนะพี่ อ๋อดื่มเลือดอ๋อฟิน
เออ
แล้วมันจะเพิ่มขวดเลือดยังไงวะผมมีเก้า
ก็เนี่ยกดตัว E มันเพิ่มแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้แค่9 ขวดเลือดเอง
มันก็มันตันเก้า
เหรอ
เออ
ได้ของมาใหม่อะแต่มันได้เพิ่มกระโดดอะ ใส่ดีป่ะมันได้เพิ่มกระโดดอะ
ไหน ไม่รู้เอ้ยนี่ไงหินเขียวหินส้ม
ไหนพี่นะอุ้ยบอกไม่มีเฟี้ยวเนี่ยโอ้แถมกูโดดเตี้ยลงเลย
เนี่ย เฮ้ย
ไหนพี่เขียวตรงไหนพี่
เฮ้ย ไง
ไหน
ไอ้ที่มันเป็นแท่ง
ไหนอะ
เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยเนี่ย แท่งเนี่ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ขาวๆตรงเนี้ย
เป็นไงพี่
อืม
ผมมันเจอสุดเด็ด มันแม่งตีแรงเหรอ ไปลงด้านล่างกัน อ๋ออันนี้มันทางระเบิดนี่หว่า เข้าทางลัดหน้าบ้าน
อ๋อ
ขาเริ่มแบบไปหนึ่งพี่ขาเริ่มแบบไปหนึ่ง อุ้ย
อืม
ขาเริ่มแบบ ขาเริ่มแบบไปหนึ่ง เบอร์ช่วงนี้ไม่เยอะครับแบบ ไปดูต่อไหนหินพี่
อืม
ไหนหิน นี่อะไรวะเนี่ย
ครับ
อุ้ยดอกตับ
ก็นั่นแหละไอ้เท่าขาวๆอ่ะ เนี่ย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 
ไหนพี่ ไหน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 
เออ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 
ไหนไหนเอาจะ ตัวเตี้ยกันไปพี่
เออเออ
ทำไม
เออ
สีอะไรอ่ะ อุ้ย อู้สีเหลืองครับพี่
สีส้ม
ฮะ
อืม สีส้มกับสีเหลือง
อุ้ยดีเลย โอ้ยมันเหลืองเข้ม
อ๋อทำไมอ่ะ
เจ้าเหลืองอ่อน งั้นก้อนอื่นนะพี่ผมเก็บของไปหนึ่งของเต็ม
อืม อืมเจอทำ เน้งเน้ง
นะ ไหนพี่เป็นหนึ่ง
พี่เจอ diamond
เฮ้ยผมขอเอ้ย
อือฮึ
อย่าเพิ่งพี่โอ้
อือฮึ เออเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
ได้ไงพี่ไหนพี่
เดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดแบ่งให้
ไม่ต้องแบ่งพี่ไม่ต้องอยู่ไหนพี่ไหน พี่อยู่ไหน ขอสัญญาความช่วยเหลือหน่อย
โอ้ยเยอะเยอะอืมเยอะ
พี่เด้งมา
อือหือ อือหือเยอะ
อยู่
อือหือเยอะ
เนี่ยอันนี้เขาเรียกบล็อก diamond นะพี่
อืมพี่ได้แล้วพี่ขุดละ
พี่ได้ไงอ่ะแบ่งมั่งเลยพี่ แบ่งมั่งเลย
ว่า20 อัน
แบ่งมา10 อันเลยพี่
แบบเดี๋ยวลงไปดูก่อนมันจะมีอีกบ้าง
นี่มันดำน้ำชัดๆ
ไม่มีละ มาเดี๋ยวแบ่งข้างบน
เฮ้ยเสียง
บอสมาแล้ว
อะไรระเบิดปะ ใครฆ่าบอสไหนบอส
บอสมา
โอ้เจออีกแล้วเพื่อนสวัสดี สวัสดีเพื่อน มามังกรแดงนี่มังกรลาวามาแล้ว โดนตีทีเดียวครึ่งหลอด เนี่ยผมยืนแทงป้อมให้นะพี่ กับอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวของกากา พี่ในเพชรอะพี่
ฮะ
ในเพชรอะพี่
10 อันเนี่ย
Thank you ครับ Thank you
20 ทู พี่ต้องการมาทำกระจุกเหมือนกันนะ
โอ้ไม่ drop เลย เฮ้ยน้ำมันเพชร
เอานั้นเชียร์เขา
น้ำมันเพชร วิ่งวิ่งแล้ววิ่ง
เออน้ำเพชร
วิ่ง
น้ำมันเพชร ที่
<laughs>
โว้เอ้ยใจเย็นใจเย็นมากเอ้ยนี่หินส้มหินส้มหินส้ม
เปิดแบบไหมพี่ถามจริง
นี่หินส้ม
ไหนหินส้ม จะเอาหินเหลืองจะเอาเหลืองอ่อน
ไม่รู้ว่าขุดละ เนี่ยเดี๋ยวจะเจียนละขึ้นมาบนเลย
จะได้เจนใหญ่ เออนั่นผมจบคลิปแล้วเนี่ยผมสวัสดีครับ
พี่สบาย อ้าว
ถ้า
สวัสดีครับ
แล้วสาระมันก็ได้2 นาทีนะผมก็ต้องจบคลิปนี้เนี่ยผมสวัสดีครับ
สวัสดี